เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน พี่อั๋นคุยบังเจี๊ยกผัวเยอรมันโดนสวมเขาลุงเขยกำจัดยายและหลาน2 ศพแม่ของนุ้ยคือใคร อีพ่ออีแม่แย่แล้วมึงอึ้งบังเจี๊ยกมันติดต่อมันมาเรียกมาเพรียกหาเกาะพี่อั๋นโชว์รูปภาพเห็นกับตาวิดีโอพี่อั๋นจ๋าอย่าเชื่อบังโอ้ยกูกลุ้มใหญ่ไปลากดึงพี่อั๋นมาให้เห็นมาเกี่ยวพันโมโดนขังในโรงแรมใส่ชุดนอนชุดเวอร์วังผ้าที่สวมก็บางบางภาพแตงโม ยังโชคดีที่พี่อั๋นบอกไม่เชื่อกูโล่งอกคดีเรือต่างตอบโต้ อีบังเจี๊ยกบอกพี่อั๋นเปล่ามโน กูกลัวมากคนใหญ่โตจะลากไป พี่อั๋นครับรับเรื่องแล้วรีบแจวหนีพิธีกรนิสัยดีแอบสงสัยเชื่อ50เรื่องแบบนี้อั๋นเผื่อใจ มันซับซ้อนโดนฆ่าตายหรือกักตัวบุญถาวรแต่งละครซ่อนความลับผ้าเปื้อนเลือดใครโดนสับมั่วไม่มั่วบุญถาวรคนของเต้โพสต์รัวๆเล่านิทานบอกคนชั่วฆ่าแตงโม เล่นสงครามทางประสาทหลอกอีแซนหากเรื่องจริงแผนซ้อนแผนยั่วโมโห แต่เดชาใยพูดต่อเรื่องแตงโม โดนแม่ไล่โดนแม่โหลงบันได กูเห็นภาพผ้าสีขาวหนาวเข้าตับน่ากลัวแท้ใครโดนสับแอบสงสัย นั่งกุมหัวแค่มีดบาดนิ้วก้อยปลายแหกปากดังอยากร้องไห้เจ็บเหลือทนแล้วคนที่โดนปาดขาปากโดนปิดคงกรีดร้องขอชีวิตสยองขนบุญถาวรหลอนฉิบหายเล่าเรื่องโจรเป็นดารายังโดนปล้นปลิดวิญญาณ กลอนตอนนี้กูกังวลห่วงพี่อั๋นเพื่อนพี่อ๋อมอาจกดดันน่าสงสารเห็นภาพลับจากบังเจี๊ยกอาจรำคาญส่วนบังเจี๊ยกคือทนทานฆ่าไม่ตายเกลียดพี่หนุ่มก็เสือกมาเกาะพี่อั๋นโอ้ยเป็นห่วงต้องป้องกันพี่อั๋นหายไม่เกี่ยวนะแค่เห็นภาพอย่าสนใจ ภาพละครอาจถ่ายไว้ในวันวานมาดูเรื่องหนุ่มฝรั่งโดนสวมเขาเมียคนไทยบอกโง่เง่าไม่สงสารผัวอยู่นอกเยอรมันเมียรอนานคบชู้เลยเอาเข้าบ้านนอนคอนโด เจอฝรั่งที่แชทลับจับทำผัว ฝรั่งเองไม่เคยกลัวเรื่องคุณโส มาร่วมรักสมัครจิตต้องคอยโทร ยามคิดถึงเซฮันโหลนางโมราแม่งบอกว่าแม่งอยู่ที่ศรีสะเกษลักรถผัวแพงเสด็จผัวแทบบ้าดูคาติกี่ล้านบาทหาเงินมา รถโคตรแพงอีมายาขับไปไกล มาเปิดห้องที่สองเราเมาความรักตกกระจายอยากร้องฟักทนไม่ไหว ห้องรกมากแถมถุงยางเกลื่อนกระจาย กางเกงในของผู้ชายไอหลอกยูอยากจะบอกสมน้ำหน้ากลัวโดนด่า เป็นฝรั่งเสือกโดนล่าเหมือนหมาหมู อ่อนโลกมากประสบการณ์นับเป็นครู จากนี้ไปคงเรียนรู้อยู่ให้เป็น ส่วนสาวไทยได้ขายหน้าโดนด่ายับ หากฝรั่งเอาไปสับข่าวเหม็นๆ ออกข่าวเลยที่เมืองนอกสร้างกรรมเวร ออกทั่วโลกให้คนเห็นจะเป็นไง แต่ฝรั่งอาจนั่งเงียบเก็บกระเป๋า กลับบ้านเกิดแบบเศร้าๆน้ำตาไหล ลาแล้วหนอประเทศนี้ประเทศไทย หิวเงินแท้กินตับไตแดกไส้พุง กลับไปแล้วไปตรวจเลือดอาจติดเอดส์ซวยซ้ำสองเสือกรักเปรตรักพลอยหุง ซิฟิลิสตับอักเสบซ่อนในพุง สกปรกรกรังรุงรักมาลาย นี่กูเดาเอาเองนะอ่านฝรั่ง แม่งคงงงแทบบ้าคลั่งคงสงสัย รักออนไลน์เหมือนซื้อหวยรวยอย่างไร อาจหมดตัวรักสาวไทยได้ส้นตีน คนดีๆรางวัลที่หนึ่งเสือกไม่คบ เสือกจูบปากนอนประกบคนไร้ศีล สาวไทยดีมีเป็นล้านเกลื่อนแผ่นดิน กำเก่าซัดให้ไปฟินเปรตนมบวม คนดีๆแบบพี่ปุ๋ยสาวพรทิพย์ มองหาสีแสงระยิบมงกุฎสวม ดงขาอ่อนดงคนงามคะแนนรวม 10 เต็ม 10 คะแนนท่วมชนะไป แม้แต่เงาะหรือทุเรียนหรือมังคุด ก็ต้องคัดกลัวรักคุดแบ่งเป็นสาย หากแดกมั่วแบบฝรั่งก็เป็นควาย มังคุดเน่าแดกเข้าไปท้องไส้พัง แม้รักใครให้เผื่อใจไว้ 50 หากไม่ผ่าน 9 เต็ม 10 ให้หันหลัง คบคนใหม่หล่อเลือกได้คนมีตัง โอ้ยอีพ่อรักฝรั่งพังทลาย กูอยากเล่าจะทำไมอีดอกเห็ด เห็นฝรั่งนั่งกุมเฮดทนไม่ไหว แม่งแอบด่าประเทศกูซ่อนข้างใน อย่างแน่นอนหญิงชั่วร้ายโลกดูแคลน คนดีๆออกมาปลอบอย่าด่าเรา ดีปนเลวอย่ามาเหมาคนล้านแสน ชั่วหนึ่งคนดีก็มากอย่าเพิ่งแบน ฝรั่งบอกยายไทยแลนด์อันตราย หากเป็นแหม่มมาเที่ยวเล่นที่ชายหาด ก็โดนลากเอาไม้ฟาดร่างสลาย เรื่องข่มขืนฝรั่งสาวที่ต้องตาย มีข่าวออกแบบประปรายให้ระวัง ระวังหน้าระวังหลังฟังเอาไว้ สารคามมีข่าวใหญ่ข่าวอีหยัง ตายสองศพยายและหลานผู้มีตัง บ้านหลังใหญ่กำลังสร้างไร้ประตู หมาโดนเบื่อโดนวางยาหมาไม่เห่า ไม่กี่วันเกิดเรื่องเศร้านะพวกสู บักลูกเขยเล่นพนันมาแอบดู ฆ่ายายหลานห้ามลุกสู้อยู่ต่อไป หลานสาวนั้นแค่19ยังเยาว์นักมีแฟนหนุ่มมีคนรักรอรับสาย สายมากแล้วไม่มาเรียนเกิดอะไร แม่ร้องไห้ลูกสาวตายพร้อมมารดาเสียทั้งลูกเสียทั้งแม่ในวันเดียวโอ้ยสงสารใจห่อเหี่ยวเหมือนโดนฆ่าควักหัวใจออกจากอกควักลูกตาฆ่าสองคนแต่เหมือนว่าฆ่าสามคนไอ้ลูกเขยเขาว่าแม่งไม่ทำงานเล่นพนันแสนขี้คร้านตัวเป็นขนเอาไม้ฟาดเอาเชือกรัดแล้วซ่อนตนตำรวจเก่งไปสืบคนไอ้คนเลวส่วนมือถือรื้อหากันใต้สระน้ำเป็นหลักฐานเรื่องเลวทรามความแหลกเหลวอนาคตของเด็กสาวดับอย่างเร็วโดนลุงเขยสาระเลวมาพรากไป นี่ขนาดคนในบ้านเป็นญาติมิตรเห็นมานานคนสนิทยังฆ่าได้ส่วนฝรั่งอย่าซื่อมากไทยเรียกควายโดนสวมเขาอาจลาไกลพ้นไทยแลนด์ไปแต่งงานคนยุโรปเถิดอีพ่อแม่หญิงไทยบ้างหัวหมอรักเงินแสนแดกฝรั่งเพราะว่ารวยหุ่นมาดแมนเกลียดหนุ่มไทยแผนซ้อนแผนผัวหลายคนกูเน้นนะว่าบางคนอย่าเสร่อดราม่าอีกทาร่าทะเร่อบอกสับสนว่ากูเหมาด่าสาวไทยทั้ง100 คนเอาไอ้โง่ฟังอีกหนฟังดีๆใครฉลาดฟังแล้วจับจุดสาระเรียกฟังแตกนิสัยพระไม่เป็นผี ใครหน้าโง่ด่ากูอีกบอกกาลี ด่าสาวไทยด่าสมศรีด่าสมชายกูดักคอแม่งไว้ก่อนไอ้หัวอ่อนนี่เมืองทิพย์การละครแต่งเช้าสายอย่าจริงจังอย่าเครียดเคร่งสบายสบายกูแต่งเล่นกลัวแก่ไปหัวไม่จำนั่งคิดเลขเกมต่อคำปริศนาเซลล์สมองจะเก่งกล้าร้อยคำถามฝึกสมองประลองยุทธฝึกความจำอัลไซเมอร์ห้ามลุกล้ำสมองกูกลัวแก่ไปแล้วจะโง่แบบอีตูมิสเตอร์บีนแทบวิ่งจูบเพราะเจอคู่ตู่เสร่ออารมณ์เหวี่ยงเมียเป็นครูด่านักข่าวชอบข่มขู่ผมก็คนจบดีกว่าภาพลึกลับในช่องนี้จะโดนลบแคปให้ดีใครฉงน PDPA ประกาศแล้วปกป้องตนส่วนภาพลับที่เคยค้นขนออกไป โจรชั้นสูงแดกภาษีฟรีเครื่องบินเที่ยวยุโรปแดกทรัพย์สินนานแค่ไหน เคยได้รูปมาเปิดเผยใครเป็นใคร ต้องปิดแล้วแคปเอาไว้นะตัวเองคนที่ขายภาพให้กูแม่งหนีแล้วแก๊งเข่าดำคลานเหมือนแมวนมเด้งๆชอบใส่วิกเล่นสกีนอนฟังเพลงยศพันโทเก่งแสนเก่งเป็นคุณนายกูจะต้องลบออกไปต้องเลิกเล่า กฎหมายใหม่เอามาเห่ากลัวฉิบหาย ภาษีกูภาษีมึงไว้เลี้ยงควาย เลี้ยงคุณหญิงเลี้ยงคุณนายยศนายพัน งบประมาณผ่านฉลุยปี 66 3 ล้านล้านไม่ปัดตกได้ตามฝัน เอาไปเลยถวายนายจ่ายกันมัน ยุคโควิดยังเสือกผ่านหวานโอชา แม้ฝ่ายค้านจะตามด่าจะตามตบ ว่าขอทานมาของงบเอาไปบ้า ขอทุกปีแต่ปีนี้แสนระอา วาระแรกโดนดึงขาไม่ปราณี เบรกแม่งเลยมึงผลาญงบกี่ปีแล้ว สรรเสริญกันห้ามคนแซวงบจ้อจี้ ยิงสลุดให้สาวแอร์ทำพิธี ก็ล้วนเปลืองค่าภาษีประชาชน แม่งเป็นใครไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ ประวัติมืดเอามาแก้แล้วออกด้น ว่าแม่งเก่งแต่หน้าแม่แอบซ่อนตน ส่วนหน้าพ่อลองสืบค้นหาไม่เจอ จนคนจีนเขาเขียนข่าวเขาซุบซิบ แต่เมืองไทยกลับเงียบกริบคนรอเกอร์ แปลกประหลาดไม่เคยพบไม่เคยเจอ แม่แห่งชาติคนชะเง้อเป็นลูกใคร แม่ของนุ้ยเป็นเจ้าฟ้าหรือขี้ครอก ญาติเป็นใครหัวดำหงอกคนสงสัย ไม่เปิดเผยมีพิรุธแอบอะไร เปิดเผยด้วยเพื่อคนไทยทุกๆคน เป็นคนจีนที่ข้ามมาจากส่วนไหน ผัวเก่านั้นชื่ออะไรเลิกสับสน โน่นศรีรัตน์ราชบุรีมีตัวตน มีพ่อแม่ให้สืบค้นต้องมนทิน เจ้าคุณแพะนั่งกระแซะข้างคุณแม่ เปิดเผยตนนั่งเทคแคร์มอบทรัพย์สิน มีความรักอย่างเปิดอกติดปีกบิน ส่วนอีกคนนั่งเป็นหินไร้หัวใจ ประวัติศาสตร์ปี 2022 ใครเป็นใครคนเขามองรู้บ้างไหม ราชวังมรดกตกผู้ใด ก็ทรัพย์สินของปวงไทยไพร่ธุลี ใครมารับมาชุบมือแล้วยกเปิบ หัดสงสัยใครกำเริบคนหรือผี แม้ครอบครัวรากสาแหรกไม่เคยมี แล้วแบบนี้จะกราบชีได้อย่างไร เอา IO มาโปรโมทโหดเหี้ยมมาก แต่ไม่เคยจะขุดรากแถลงไข นี่มารดาเขาทำงานด้านอะไร นี่บิดามาจากไหนเชิญไล่เรียง ให้ผู้คนได้ค้นคว้าว่าน่ารัก เหมาะสมแล้วเป็นประจักษ์ไม่กล้าเถียง นี่อะไรปิดถ้ำมืดห้ามมองเมียง หรือแค่เก่งเรื่องบนเตียงก็สบาย ไดอาน่าเป็นเจ้าหญิงดั่งกิ่งแก้ว มีพ่อแม่มาเข้าแถวมีสหาย เปิดเผยตัวชั่วหรือเลวข่าวกระจาย คนอังกฤษเขารับได้ให้เข้าวัง คามิลล่าสาระเลวแก่และเหี่ยว เป็นชู้รักแหวกผ้าเตี่ยวผีสิงร่าง มือที่สามแทรกหัวใจนั่งตรงกลาง ไดอาน่าก็สิ้นหวังนั่งเศร้าซึม มาบัดนี้อีหน้าเหี่ยวคามิลล่า พร้อมเป็นควีนเสนอหน้าแบบทึ่มๆ กลางสภาปาเลียเมนต์โลกไม่ลืม พร้อมมงกุฎก้องกระหึ่มข้างสามี ควีนอังกฤษไม่มาแล้วรัฐสภา แก่เกินไป90กว่านะสมศรี ส่งลูกชายฟ้าชายชาญมากฤทธี มาพร้อมกับหนึ่งนารีภรรยา ใครที่รักก็โบกธงพระเจริญ ใครที่เกลียดไม่สรรเสริญรีบเบือนหน้า อีเมียน้อยร้อยมายาไม่เข้าตา มารหัวใจไดอาน่าด่าจนตาย เรื่องเมียน้อยร้อยทั้งร้อยแม่งโดนด่า แต่เมืองทิพย์เมืองกะลาโง่ฉิบหาย ประวัติแม่งดำสนิทปิดจนตาย ห้ามคนรู้ข่าวกระจายไม่เคยมี มึงต้องก้มกราบตีนแม่งแช่งไม่ได้ แม่งมามืดแม่งเป็นใครคนหรือผี ไม่ต้องรับไม่ต้องรู้เลวหรือดี ที่แน่ๆจ่ายภาษีอย่าหนีไกล ให้คนในครอบครัวแม่งแกร่งและกล้า อ่างทองคำเงินไหลมาจนหน้าใส จากหน้าเหี่ยวมีรอยย่นคิ้วจังไร ก็กลับเรียกมาหน้าใสด้วยผลบุญ ครอบครัวลับก็จับเงินเพลินทุกบาท รัฐบาลเอาเงินชาติมาอุดหนุน งบสรรเสริญเยินพระบาทเกื้อการุณ จ่ายเข้าไปมนุษย์ฝุ่นหนุนฝ่าตีน เอาไอ้เหี้ยไอ้สลิ่มน้ำกะทิ กราบอย่างเดียวไม่ตำหนิไม่เคยดิ้น หรือแม่มึงมีปู่ย่าเป็นพระอินทร์ แม่เป็นใครรักษาศีลอารามใด มึงรักมากมึงช่วยบอกพวกกูด้วย จะไปกราบจะไปอวยไผเป็นไผ ส่งคนจีนมากอบโกยค่าเงินไทย จนคนจีนซุบซิบใส่ให้ไปดู นักข่าวจีนเขาเขียนเล่าว่าอะไร บรรพบุรุษเขาสาวไส้เหมือนไส้หมู จริงหรือปลอมแต่แน่ๆลองคิดดู แม้ต่างชาติยังอยากรู้ความเป็นมา เขายังงงว่ายายแม่งต้องปกปิด มีความชั่วดำสนิทไม่เข้าท่า โน่นอีก้อยยังนั่งข้างพระมารดา ยังดูดีมีสง่ากตัญญู หรือหากว่าพ่อแม่ตายเหมือนสังวาน ก็ควรบอกกระจายผ่านให้เข้าหู ว่าบ้านแม่งตายห่านหมดไม่ต้องดู เป็นกำพร้านั่งหัวฟูบนเครื่องบิน แต่หากว่ายังไม่ตายให้ออกสื่อ คนก็อาจจะนับถือไม่ใจหยิน อย่างน้อยๆมีพ่อแม่หน้าจีนจีน คนได้รู้ทั้งธานินอาจกินใจ ประเทศนี้แม่งมีงานคือวันแม่ ยิงสลุดเก่งแท้ๆทำไปไหน ยุคโควิดไม่มีแดกไม่สนใจ แฟชั่นโชว์จัดเข้าไปวันวลี แม่แท้ๆเคยพบไหมให้ไปหา หรือไปเรียกไปเชิญมากู้ศักดิ์ศรี ลูกมีแม่ยังไม่ตายมีชีวี หาแม่ใหม่ไร้ฤดีไร้หัวใจ มีแค่เลือดที่สูบฉีดจิตเหลวแหลก บ้านสามบ้านเสือกแตกแยกโดนแหกค่าย แม่ไม่ตายก็เหมือนว่าแม่ต้องตาย แม่ยังอยู่ก็เหมือนไร้แม่เนื้อนวล กี่น้ำตาที่ปรากฏสลดเศร้า กี่เมียแล้วที่มัวเมาลองนึกหวน ข่มขืนใจประชาชนลองทบทวน หลอกให้รักแล้วเสสวนกวนกลกาม คนต่างชาติเขานินทาด่าลับหลัง เห็นสตรีน้ำตาหลั่งเขาอยากถาม ว่าบ้านมึงใหญ่ไปกราบคนบ้ากาม รักรักเลิกเลิกยังเดินตามสดุดี แค่ครอบครัวของตัวเองเอาไม่อยู่ แล้วยายกล้ามากอบกู้ชูศักดิ์ศรี ว่าเมืองไทยปกป้องหญิงสิทธิสตรี แยกแม่ลูกกี่ชีวีนับนิ้วไป กลอนตอนนี้มีประเด็นไดอาน่า เคยอยู่วังต้องร้างลารักสลาย ผัวมันชั่วเกิดเป็นเจ้าเกิดเป็นนาย แต่แม่งเสือกกามเป็นใหญ่เสือกหลายใจ เอาแม่เลี้ยงมานั่งเคียงหน้าเหี่ยวเหี่ยว มาซื้อใจอันแน่นเหนียวซื้อไม่ไหว เพราะคนรักไดอาน่ารักหมดใจ ไม่เหลือที่ไว้ให้ยายแก่ชรา 70 ปีที่ควีนแกร่งครองบัลลังก์ เห็นสะพายย้ายฝาฝั่งคงกังขา หากตนตายแล้วลูกชายเลื่อนขึ้นมา อีหน้าแก่ไม้ชราคงครองเมือง ประชาชนคงก่นด่าแช่งตัวกู ไม่อยากฟังแสลงหูทั้งแดงเหลือง ให้วิลเลียมเป็นคิงแทนคงรุ่งเรือง ส่วนลูกชายให้นั่งเสื่องให้อับจน เกาะอังกฤษมีกษัตริย์หลายพันปี แคว้นยุโรปดูดีๆหายฉงน การแลกเปลี่ยนราชวงศ์มีปะปน เป็นญาติกันแกร่งและทนค้นเข้าไป เรื่องเมียน้อยถอยนะมึงถามฝรั่ง เขาก็เหยียดเขาก็ชังรับไม่ได้ ระยะหลังผัวเมียเดียวชูขึ้นไป ส่วนบ้านกูหญิงข้างกายตั้งสองคน ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้10 เรื่องเจ้านายของเมืองทิพย์อย่าฉงน กูแต่งกลอนใช่เรื่องจริงไร้ตัวตน ไอ้หน้าโง่บอกกูด้นพ่นอะไร กูพ่นเรื่องที่ตัวกูไม่รู้ลึก แค่สงสัยไอ้โคถึกด่าไปไหน กูดักคอไอ้พวกโง่พวกไร้ใจ เห็นแค่ว่าใครเป็นใหญ่ก็กราบลง แม้นายกโง่กว่าควายยังไหว้กราบไอ้แรมบ้านนิสัยหยาบสมองโล่งมึงก็เชียร์เหี้ยไม่เหี้ยโดนเปิดโปงใช้เงินหวยเป็นไอ้ม่องซื้อคะแนนนิสัยนายกับลูกน้องติงตองมากมึงก็เชียร์บอกจงรักบอกหวงแหนสาธุเด้อเกิดชาติไหนได้เป็นแฟนเอามาอุ้มเอามาแขวนแน่นท่อนกายไม่มึงก็เรียกแม่งเลยว่าคุณพ่อเรียกแต่ลุงยังไม่พอยังไม่ใช่เรียกพ่อเลยอีสลิมรักหมดใจ กราบตีนด้วยทำให้ไวไปสภารักแต่ลุงรักแต่เหี้ยรักตาบอดเสาร์อาทิตย์ก็สุดยอดแสนเข้าท่านอนอยู่บ้านอยู่ในค่ายแสนล้านลาน้ำจะท่วมฟ้าจะผ่าไม่มาดู โน่นผู้ว่ามาฉายภาพมอนิเตอร์ท่วมกี่เมตรนำเสนอขอร่วมสู้ลงพื้นที่ไม่มีพักแหกตาดูอีสลิมยังมาขู่สร้างภาพโชว์แม่มึงตายซะอีหาอีสลิมสร้างภาพห้องตบหัวทิ่มกูโมโห แต่ละตัวนั่งอยู่บ้านท่องนะโม เรื่องคูคลองขอเซโนไม่สบายแกว่งแต่ตีนหาแต่เสี้ยนเสือกเรียนสูงอีอานนท์ขนนกยูงไอ้ฉิบหายเอาแต่ติมึงเก่งมากนะไอ้ควาย ลงเลือกตั้งเอาให้ได้ล้านคะแนนไม่มึงก็ไปนอนกองกับนักร้องจับมัดรวมสองสมองคนแห่แหนโยนลงคลองน้ำแสนแสบมึงทำแทนแก้ให้ดูมึงมีแผนกันแบบใด ไอ้เหี้ยเอ้ยงานไม่ทำแต่ตำหนิตรวจสอบห้องชิชชีตรวจทุกค่ายแต่ยกเว้นค่ายทหารไม่เคยไป ทหารเกณฑ์แดกอะไรไม่เคยแล มันบังคับให้แดกน้ำอสุจิตรวจสอบเลยไปตำหนิเข้าไปแก้ไอ้ระบบโซตัสเหี้ยไม่เคยแคร์มหาลัยเด็กพ่ายแพ้ไปกี่รายไอ้รุ่นพี่แค่ปี2แค่ปี3มาแล้วมึงเอาตีนหยามเก่งฉิบหายเกิดก่อนกูแค่ปีเดียวเก่งวอดวายร้องโวกวากทำตัวใหญ่ทศกัณฐ์มึงไปดูสู้ระบบอำมหิตศรีสุวรรณมึงไปคิดด้วยคุณท่านป่วยไส้ติ่งเด็กตัวเล็กรอตั้งนานโหนกระแสเอามาฟันเกิดอะไร มึงมาสิมาร้องแทนคนตัวเล็กคนจะชมเป็นพระเอกเขารับได้นี่อะไร200ข้อนโยบายนอนขวางคลองห้ามแหวกว่ายชาละวันโน่นทนายอนันตชัยไหว้มาแล้วป๋าเสรีเตรียมแจกแห้วปลาเข้าบ้านองค์กรมึงไม่นานหรอกเป็นตำนานปิดฉากซะกูรำคาญงานไม่ทำกลอนตอนนี้100บทนะพี่น้องโกรธสิโกรธพวกจองหองนั่งเกาหำกดดิสไลค์กดรูปโกรธเป็นประจำส่วนชัชชาติเดินหน้าดำเพราะทำงานไปตรวจตราฝาขยะและฝาท่อ คืนพื้นที่กทม.เดินทุกย่านนอนก็น้อยโดนหมาเห่าหมาใจมารกูเตะแทนกลอนหวานหวานไม่ต้องมี จบตอนพี่อั๋นคุยบังเจี๊ยกผัวเยอรมันโดนเมียไทยสวมเขาลุงเขยกำจัดยายและหลานสองศพแม่ของนุ้ยคือใคร
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี